สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับหลายๆท่านถามในสูตรยื่นเข้ามาในงวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับไม่ได้มา3ตัวนะฮะแต่ก็ตัดเข้า2ตัวนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับ ในนะครับลาวพัฒนาโอ้ออกเลขเติมตัวเนี่ยนะฮะออก92นะครับแล้วก็84นะครับ3ตัวบนเนาะก็มี8มี2อยู่นะ หลักร้อยกับหลัก10มาอยู่นะครับเสียดายนะหลักหน่วยนี่เป็น4นะครับไม่มา9หรือ0นะครับ9ติดก็ไปข้างหน้าตรงนี้นะครับถ้าเอาตรงนี้ไปออกเนาะ9 2 8นี่ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเข้า3ตัวอยู่นะครับอ่ะก็ไปนะครับมาหลักร้อยแล้วก็หลัก10เนาะนะครับเนาะอ่ะก็มาดูมาตามกันต่อแล้วกันนะครับในงวดนี้แต่ก็ไปตัดเข้าในตรงนี้เนาะ นี่29นี่29ตรงนี้ อ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับสูตรที่หลุดก็มีนะครับสูตร2ตัวเนาะอันนี้ก็มา8อยู่นะครับ2ตัวตรงๆนี่ นะ ทั้ง8กับ9นี่ในหลัก10นะฮะเนี่ยสูตรตรงๆสูตรนี้ก็เดี๋ยวได้ตามต่อนะครับแล้วก็หวยวันจันทร์นะครับหวยวันจันทร์ ก็ถือว่านะครับมาในที่ใน8448อยู่เนาะ เนี่ยก็เกือบเข้า92แล้ว นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่เอาเน้นๆในหลัก10เนี่ยเนาะ8กับ9ในหลัก10เนี่ย นะครับก็เดี๋ยวว่ากันในวันจันทร์นะครับ สูตรที่หลุดก็มีนะครับ31บนเนาะเสียดายนะครับที่ไปไม่ถึงนะฮะไปไม่ถึง48นะครับไปถึง47ยุดจังงังนะฮะเนาะอ่ะโอเคนะฮะแล้วก็จะมาดูนะครับเนี่ยเน้นบน4กับ5เนาะ เนี่ยก็มา4นะฮะ อ่ะมาดูในสูตร3ตัวนะครับในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะก็มาคำนวณกันเป็นสูตรเดิมนะครับเนาะเป็นสูตรเดิมนะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9 8 9 2 8 4ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะ สูตรหวยย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับหาในที่ในหลักร้อยนะครับก็จะนำในหลักแสนเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่2หลักพันคูณด้วย9นะฮะ9 2เป็น18เอาเฉพาะในหลักหน่วย9 9เป็น81นะครับ1บวกกับ8 8บวกกับ1ได้9นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น0เนาะนะฮะแล้วก็ในหลัก10เนี่ยเราจะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะในหลักร้อยคูณ4หลัก10คูณ9 9 9เป็น81นะฮะ 2 2 4นะฮะเป็น8 8 9เป็น72จับบวกกัน8บวกกันกับ2ได้0เหลือ1ตัวเดียวนะครับสูตรนี้จะเพิ่มแต้มนะในหลัก10 1ก็จะเป็น2นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นเนาะคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันคูณ3นะครับหลัก10ก็จะคูณ9หลักหน่วยก็จะคูณ9นะครับ8 3ก็จะได้ในที่ใน24นะครับ9 3เป็น27เนาะแล้วก็8 9เป็น72เด้อนะฮะ4 9เป็น36จับบวกกันนะฮะ4บวกกันกับ6ได้0ก็จะเหลือ7บวกกันกับ2ได้9สูตรบวกลดแต้มเนาะเมื่อแล้ว0เป็น9อันนี้ก็9ก็จะเป็น8ได้แล้วนะครับเนาะ9 0 1 2 8 9 9 0 1 2 8 9นี่แหละครับ ก็ลองนำไปจับ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 1 8 9 1 9 0 1 8 0 1 9 0 2 8 0 2 9เนี่ย นะครับหรือนำไปจับตับบอซ่านหรือนำไปจับ2ตัวนี่29นะครับเนาะถึงว่าที่แล้วหลักร้อยหลัก10มาเนาะนะฮะเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวมีสูตรใหม่นะฮะเดี๋ยวมีสูตรใหม่ให้ได้ดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับงวดที่แล้วก็ลงงวดแรกนะครับ นี่สูตรลงงวดแรกก็ถือว่าโอเคนะฮะในตัวเด่นนะนี่9ก็ชนทั้ง10ทั้งหน่วยก็เลยมา9นะครับเนาะเกือบตรงๆแล้วนะครับนะก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะฮะอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตร2ตัวตรงๆนะครับ ลองดูว่าเผื่อมันจะมาชนกันนะครับในงวดที่แล้วเนาะหลัก10เนี่ยก็มาชนกันในที่ใน8กับ9นะฮะ อันนี้เป็นสูตร2ตัวตรงๆนะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดที่แล้วออกไปที่ใน92 84ก็มาในแค่ในหลัก10นะครับทั้ง9นะครับแล้วก็8นะครับเนาะ แต่ก็ยังมาหลักหน่วยอีกนะครับเนาะนะฮะโอเคนะครับสูตรเดิมเลยนะครับลงงวด ที่2นะฮะสูตรนี้นะครับก็ผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ใน9 9 8ก็อาจจะลองคำนวณไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับเนาะหรือใครขี้เกียจคำนวณก็ มาดูมาติดตามกันในคลิปนะฮะ นี่เลยนะครับก็จะหาในที่ในหลัก10นี่ก็นำหลักแสนนะครับคูณ9หลักหมื่นคูณด้วย2เลขคงที่นะฮะเนี่ย สูตรนี้จะเป็นสูตรบวกนะครับสูตรบวกนะเมื่อกี้เป็นคูณ นะครับ9บวก9เป็น18นะครับ8บวกกับ2เป็น10นะ8บวกกับ0ได้8นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มอย่างว่าที่เราได้6นะเพิ่มไป8 9 0 1เพิ่มให้ได้4ตัวเด่นนะครับ1 2 3 4นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับหลักแสนบวกด้วยเลขคงที่8นะครับแล้วก็หลักหมื่น หมื่นบวกได้7นะฮะแล้วก็10บวกด้วย5 9บวกกับ8เป็น17นะครับ8บวกกับ7เป็น15นะครับ8บวกกับ5เป็น13นะฮะจับบวกกัน7บวกกับ5 7บวกกับ5เป็น7บวกกับ5เป็น12นะ2บวกกับ3ได้5เพิ่มแต้มไปเป็น6นะครับ2ตัวเด่นก็หลัก10เป็น8901นะครับแล้วก็56นะครับ8901 56ก็รู้สึกว่าจะชนกันนะครับในที่ใน918นะครับเนาะในสูตรเมื่อกี้หลัก10หรือว่าจะเน้นๆไปนะครับก็ได้นะครับในวันที่14นะครับขอให้โชคดีนะเข้าตรงๆถูกตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับเนาะก็นะครับสำหรับในหวยวันจันทร์นี่ก็นะครับก็ยินดีด้วยเนาะหลายๆท่านนะก็โชคดีนะครับก็เดี๋ยวรอในจันทร์หน้าแล้วกัน นะครับ เนาะ ก็เข้ามาแล้วนะครับในที่ใน1 2 3 4 4 5 5จันทร์ติดๆแล้วนะจันทร์ที่6ก็4884นะครับ84นะ84ตรงๆเพราะว่าผมให้ไปในหลัก10นะ9ก็เกือบแล้วเนาะเกือบมา92แล้วนะฮะนี่ให้ไกล993นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามในหวยวันพุธเนาะ หวยวันพุธก็จะมีสูตรหวยวันพุธเหมือนกันนะครับหวยวันจันทร์ก็ใช้เฉพาะวันจันทร์หวยวันพุธก็ใช้เฉพาะในวันพุธนะฮะยังไงก็รอติดตามกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปนะเดี๋ยวไปหาสูตรดีๆสูตรเด็ดๆมาให้นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะฮะขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ